สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็ใครที่ทานอาหารเจนะครับ ที่สงขลานี่ตรงซอยริมคลองขวางใกล้ๆตลาดทรัพย์สินนะครับ ก็ มีร้านอาหารเจขายตอนเช้าอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ด้านนู้นเป็นตลาดครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เอา นี่แกงส้มอะไรครับเนี่ย
เป็นอาหารเจนะคะ
ครับครับแกงส้มอะไรครับ
ไอ แตงกวาค่ะ
ครับ แล้วอันนู้นนะ
มนุษย์
อันนู้น
คั่วขนุนค่ะ
อ๋อเอาคั่วขนุนนะครับ
ใส่จานนะคะ
ใส่จานครับราด เอาคั่วขนุนกับแกงส้ม
คั่วขนุนกับแกงส้ม
ครับ ข้าวราดแกงหนึ่งอย่าง25 2อย่าง30ครับ ครับก็มาทานอาหารเจกันนะครับ ขนุนอ่อนนะครับโอ้โหแกงขนุนอ่อนนี่หาทานได้ยาก อร่อยครับ ร้านอาหารเจแถวกรุงเทพเนี่ย จะมีแต่พวกหมี่กึ่งนะครับ เป็นพวก อะไรอ่ะ เป็นแค่เนื้อเทียมเนาะ จริงๆผมอยากจะบอกว่า ย่านร้านอาหารเจในกรุงเทพที่เขาขายตามราชการกินเจหลายคนเนี่ย เขาไม่ได้ทำอาหารเจเป็นประจำทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นรสชาติหลายอย่างอะไรบางอย่างเนี่ยเขาก็ใช้ความเป็นหมี่กึ่งสูงนะแต่ว่า ยังขาดทักษะ คือ เรียกว่าไม่ได้เชี่ยวชาญจริงๆ ผมอยากให้นางถ้าทานอาหารเจแล้วรู้สึกว่าไม่อร่อยหรือว่าไม่ถูกปากหรือว่ามันแปลกๆหรือมันเลี่ยนเนี่ย ให้ลองมาทานร้านอาหารเจที่เขาขายประจำนะฮะ นั้นจะได้อารมณ์แล้วก็อาหารหลายแบบอย่างเช่นอย่างนี้ครับหมี่กึ่งอร่อยเอ้ยไม่ใช่หมี่กึ่งครับ ขนุนอ่อนนะครับแกงขนุนอ่อนอร่อยมาก อันนี้แกงส้มครับ อร่อยครับ เข้าอย่างนี้ครับ ถ้าย่านกินเจกรุงเทพเนี่ย ช่วงหน้าเทศกาลต้องเลือกร้านครับ คนที่ไปบ่อยก็จะรู้ว่าใครที่ทำประจำแล้วทำอร่อยแล้วก็ ใครที่แบบ อาศัยหน้าร้านแบบอะไรเงี้ยเราก็มาขายช่วงกินเจ อร่อยครับ นี่ครับก็ร้านข้าวราดแกงเดี๋ยว25 2อย่าง30ครับที่ สงขลาครับใกล้ๆตลาดทรัพย์สินนะฮะ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผม ร้านเจสงขลาครับผม